ด้วยกันที่ใส่ดีไซน์แบบ all black เข้าไป เดี๋ยวเรามาไล่ดูดีกว่า ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่เปลี่ยนนะฮะ New logo นะครับของ Haval นะในตัวก่อนๆเนี่ยจะไม่ใช่โลโก้นี้นะสำหรับใครที่สังเกตนะครับนี่จะเปลี่ยนโลโก้ใหม่เขาจะเป็นระบบเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับได้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และให้แรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร โอ้ สวัสดีครับ ชาว Bangkok Auto Salon ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกับเจ้า HAVAL JOLION ตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับเขาเนี่ยมีคอนเซปต์นะครับที่จะพยายามทำให้รุ่นนี้ฮะดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยกันที่ใส่ดีไซน์แบบ all black เข้าไปเดี๋ยวเรามาไล่ดูดีกว่า ว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่เปลี่ยนนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฟหน้านะครับผมอย่างที่บอกนี่จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับดีไซน์ใหม่เห็นไหมจะมีข้างในนี่สี่ดวงอย่างนี้ตึกตึกนี่ แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับ daytime running light คือตัวนี้นี่อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่จะโค้งๆแบบนี้นะครับผมและอีกหนึ่งจุดครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับผมนี่เลยต้องบอกว่า new logo นะครับของ Haval นะในตัวก่อนๆเนี่ยจะไม่ใช่โลโก้นี้นะสำหรับใครที่สังเกตนะครับนี่จะเปลี่ยนโลโก้ใหม่พร้อมกับกระจังหน้าเป็นสีดำล้วนนะครับตามคอนเซปต์ all black นะครับเพื่อความสปอร์ตนี่เห็นไหมนี่ก็ดำข้างล่างก็ดำเห็นไหมตามคอนเซปต์เขานะครับแล้วต่อไปฮะ ส่วนที่เปลี่ยนอีกนะครับก็คือจะเป็นล้อแม็กล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้ออลลอย สิบแปด นิ้วนะครับผมเห็นไหมก็มากับสีดำเหมือนกันเพื่อความดุดันนะครับผมให้ดูดีไซน์สปอร์ตมากขึ้นนี่ฮะและอีกหนึ่งจุดนะครับนี่เลยสีดำก็ต้องกระจกข้างเป็นสีดำด้วยนะครับนี่คือส่วนที่เปลี่ยนมาและไม่ใช่แค่กระจกข้างนะบอกเลยว่าเขาเปลี่ยนหลายจุดมากที่เป็นสีดำนะครับรวมถึง roof rail ด้านบนด้วยนะครับก็เป็นสีดำนี่เห็นนะแล้วเดี๋ยวมาต่อที่ด้านหลังนะครับด้านหลังนะก็จะมีนี่ด้วยเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับสำหรับไฟด้านหลังแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนี่ข้างบนตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะแล้วข้างข้างหลังนี้ก็จะเป็นครีบฉลามนะเพื่อให้มันดูแบบมีความสปอร์ตมีความ racing มากขึ้นนะครับรวมถึง diffuser ด้านล่างด้วยตรงนี้จะมากับสีดำด้านนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นครีบแบบนี้อ่าเห็นนะมาครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ภายในดีกว่าว่ามีตรงไหนเปลี่ยนบ้างนะครับผมจอตรงกลางนี้นะครับก็จะขนาดอยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับก็รองรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay นะครับหรือว่า Android Auto นะครับก็ฟังเพลงได้สบายนะครับผมส่วนจอตรงนี้เป็นจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่นะครับตรงนี้จะอยู่ที่ขนาด เจ็ด นิ้วตรงนี้จะเป็นระบบเกียร์ของเขาระบบเกียร์ของเขานะครับจะใช้การหมุนอย่างนี้อันนี้เห็นไหมว่าเราจะเข้าอยู่ที่เกียร์ P เวลาเราเข้าตรงนี้จะเป็น R N D แล้วก็หมุนอย่างนี้ตึ๊กไฟมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะนี่สำหรับการเปลี่ยนเกียร์พอเราจอดเข้าเกียร์ว่างปุ๊บกด P เห็นไหม นี่มันก็จะกลับมาจอดเหมือนเดิมนะครับผมนี่ส่วนก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับเนี่ยพวกปรับแอร์อะไรต่างๆหรือเราที่จริงอ่ะเราสามารถปรับที่ตรงนี้ก็ได้นะ นี่เห็นปะนี่สามารถเร่งได้ปึ๊กปึ๊กปึ๊กนี่จะให้แอร์ออกแบบไหนนะครับผมอยากอุณหภูมิเท่าไหร่ปรับได้หมดเลย นะครับผมนี่ฝั่งนี้ก็ปรับได้คือปรับแยกฝั่งได้เลยนะครับผมแล้วก็เบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับผมสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึงหกทิศทางเลยเนี่ยปรับให้ดูนี่เห็นไหม นี่ปรับได้หมดเลยนะครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้ว นี่ที่วางแก้วก็จะมี เล็กใหญ่นะครับสำหรับวางขวดน้ำขวดเล็กนะครับแล้วก็แก้วน้ำได้ด้วยตรงนี้ก็เป็นที่เก็บ ของสัมภาระต่างๆนะครับผมก็เอ้ยก็ก็ลึกอยู่นะก็สามารถเก็บได้เยอะและข้างหลังนะครับก็จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยแล้วก็มีนี่ ช่อง ยู เอส บี นี่สำหรับคนผู้โดยสารด้านหลังสามารถนั่งชาร์จแบตได้มีให้มาถึงสองช่องเลยทีเดียวนะครับผมนี่นี่และดีไซน์ตรงคอนโซลตรงนี้ผมชอบนะมันเป็นดูเป็นคลื่นๆอ่ะมันดูแบบเท่ดีอ่ะ มันจะเป็น soft touch นิ่มๆอย่างนี้นะครับผมนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลายแบบนี้ซึ่งซึ่งจะเป็นลายเหมือนกับนี่แผงประตูด้านข้างสวยงามนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องยนต์ไหมว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้พกอะไรมาบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่า Haval Jolion รุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนฟรึบ เอ ที่เท้าอยู่ตรงนี้ มับ อ่าฮะนี่นะครับนี่ก็คือเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเขาจะเป็นระบบเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับได้แรงม้าสูงสุดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าและให้แรงบิดสูงสุดถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้านิวตันเมตรนะครับผมและเกียร์เนี่ยจะเป็นระบบ ดี เอช ที นะครับผมเราจะเห็นนี่ตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์ตรงนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับส่วนตรงนี้นี่ อันนี้เป็นกล่องฟิวส์ตอนแรกนึกว่าแบต ขนาดเท่าแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไปเลยแต่นี่คือกล่องฟิวส์นะครับผมนี่ปึ๊บดูเครื่องยนต์ดูภายนอกดูภายในไปแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราต้องไปทดลองขับดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับไป นี่มา เราเข้ามาในรถเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันหน่อยดีกว่าว่าเจ้า Haval Jolion เนี่ยการขับขี่จริงๆจะเป็นยังไงกับมอเตอร์ ไฟฟ้าที่ผสมกับเครื่องยนต์นะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเนี่ยจะแรงหรือเปล่านะครับผมไปก็อย่างที่บอกนะครับผมเราก็เข้าเกียร์ก่อนหมุนไปปักนี่เกียร์อยู่เกียร์ D ละแค่นี้นะครับผมแล้วก็อันนี้มันมีสัญลักษณ์เตือนอยู่ต้องคาดเข็มขัดก่อน ลืมปึ๊บ อ่าโอเคนะครับผมแล้วก็เบรกมืออ่านี่ต้องกดลงนะครับผมเบรกมือกดลงปุ๊บใส่แล้วก็หายไป นี่ก็ขับได้ละ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เราอยู่โหมดไหนนะ เดี๋ยวเราลองปรับโหมดหน่อยไหมเราเข้าที่ตรงนี้ อ่ะนี่เห็นไหมโหมดก็จะมีโหมด normal นะครับโหมด sport โหมด eco แล้วก็โหมด snow โหมด snow ก็หิมะเราไปโหมด sport เลยไหม เอก็เป็นสไตล์แบบ รถที่มีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเรื่องแรงต้นเนี่ยมันจะกระชากอยู่แล้ว ขับมันมาก โอ้ แต่ผมว่าใน รอบต้นเนี่ยในการแซงในรอบความเร็วที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยผมว่ามันตอบสนองได้ดีนะด้วยความที่มันมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยครับ มันทำให้เวลาเรากดแซงเนี่ยมันพุ่งเลย นะแซงง่ายนะครับผมยิ่งแซงง่ายก็ยิ่งปลอดภัยนะเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไปขับทดลองกันที่โหมด Eco บ้างว่าเป็นยังไงเมื่อกี้เราโหมดสปอร์ตไปแล้วโอ้โหแรงสะใจเรามาดูว่าโหมด Eco เนี่ยความประหยัดเนี่ย อัตราการตอบสนองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่ปรับเป็นโหมด Eco ละ ไปเราลองไปขับกันดูเดี๋ยวออกไปที่ถนนก่อนนะฮะ อ่า โหมด Eco
มันมันก็มันก็มันก็รู้สึกรู้สึกต่างอยู่นะ โหมด Eco ก็ยังก็ยังโอเคแค่นี้ก็ถือว่าในการแซงเนี่ยโอเคละแค่นี้ผมว่าเพียงพอนะในการแซงในเมืองนะฮะ
มันมีความตื้อๆหน่อยเนาะ
เออมันจะตื้อๆมันยังมันมันไปแหละแต่มันจะตื้อมันจะไม่สุดอะถ้าเป็นสปอร์ตมันจะวูดมันจะดูมันเวลาดึงมันจะดึงลึกกว่าไง แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับการใช้งานในเมืองนะสำหรับในการที่เราจะใช้แซงอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็แซงโหสบายนี่ก็ก่อคันเร่งนี่ก็แตะคันเร่งนิดเดียวนะทืดไหลไปเรื่อยๆสบาย กับอันไอแต่ทางขึ้นดาดฟ้าเนี่ยผมว่ามันก็แอบแคบนะเอาจริงๆก็ก็เรียกว่าแคบนะแต่ว่ามุมมองหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็สบายนะไม่มีปัญหาสำหรับอย่างผมเนี่ยมาขับรุ่นนี้ครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ขับยากนะเพราะเราจะเห็นเราเห็นหน้ารถชัดเจนอยู่แล้วไง เราเห็นหน้ารถเราเห็นข้างๆมาเดี๋ยวเราจะมาลองดูถอยจอดเราจะได้มาดูเรื่องกล้องหลังบ้างว่าความคมชัดเป็นยังไงปึ๊บ หมดไปนี่มาละ สำหรับการถอยจอดนะ เดินหน้านิดนึง กับไม่พอดีนะฮะเมื่อกี้ แสงมาลงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันมองเห็นยากขึ้นนะฮะ นี่แล้วเขาจะมีปรับอย่างนี้ด้วย อ่า นี่จะมีปรับมุมมองต่าง นี่ให้เราเห็นหลายแบบปึ๊บเดี๋ยวถอยก่อนรถมา ก็ปรับได้ตามความถนัดนะครับผม โอเคเนี่ยก็จะมีเตือน นี่เขาเห็นอยู่ว่าข้างๆเราเนี่ยจะมี เสาไฟ นี่ให้ดูทีจุ๊บ นี่เราเข้าปุ๊บนี่เขาก็จะมีเตือนตลอดนะครับผมเราก็ดูกันนี่ ไอ้อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมนึงนี่จะเห็นตรงป้ายทะเบียนตรงนี้ นี่อันนี้ก็จะมีแจ้งเตือนนี่มีบอกเส้นบอกแบบนี้ก็เป็นนี่ ประมาณนี้ฮะ ไปเดี๋ยวเราลงจอดก่อนปุ๊บ แล้วเราก็ดับเครื่องได้เลยชิง โอเค
และ New HAVAL JOLION Sport นะครับยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติกล้องแสดงภาพขณะถอยหลังนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้างระบบช่วยลงทางลาดชันระบบช่วยออกตัวบนทางชันนะครับระบบตรวจจับความดันลมยางระบบช่วยเตือนความเมื่อยล้าขณะขับขี่นะครับอันนี้ก็คือสมมุติว่าเราขับขี่มาเป็นระยะเวลานานๆนะครับระบบจะมีการแจ้งเตือนและแนะนำให้เราหยุดพักนะครับระบบไฟกระพริบเมื่อเบรกรถกระทันหันนะครับระบบช่วยชะลอความรุนแรงของการเกิดการชนซ้ำครั้งที่สองนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังสามจุด auto brake hold ระบบเบรกมือไฟฟ้าระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถึงความเร็วที่กำหนดนะครับระบบควบคุมเสถียรภาพของการทรงตัวของรถนะครับแล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการไหลลื่นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบต่างๆที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่และเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะครับ
นี่ครับแล้วเราก็ได้พาไปทดลองแล้วนะครับกับเจ้า HAVAL JOLION ตัวใหม่นะครับผมส่วนตัวนะผมชอบนะผมชอบดีไซน์สวยงามนะครับผมแล้วก็อัตราการเร่งอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยสำหรับขับในเมืองไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Normal หรือโหมด Sport นะครับผมก็ยังไงก็ลองมาดูกันได้นะครับกับ HAVAL JOLION นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาง Bangkok Auto Salon ด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ